ยงเจิ้งฮ่องเต้เคยกล่าวย้ำหลายครั้งว่า8กองธงคือรากฐานของราชวงศ์ชิง และเฉียนหลงฮ่องเต้เองก็เคยกล่าวเช่นกันว่า8กองธงคือรากฐานของประเทศ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้าจีนโดยนายหงอู่สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน ช่วงนี้ต้าจีนทำคลิปในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ชิงเยอะ ท่านที่ขอเรื่องต่างๆเข้ามานะครับ แล้วทีนี้อยู่ในยุคของราชวงศ์ชิง ต้าจีนก็จะขอจัดให้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของ8กองธงของชาวแมนจูในราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการพิชิตและปกครองประเทศ ถึงแม้หลังจากราชการเฉียนหลงไปแล้วระบบกองธงจะหย่อนยานไปบ้าง แต่ก็ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของราชวงศ์ชิง และถึงแม้ปัจจุบันราชวงศ์ชิงจะล่มสลายไปนานแล้ว แมนจูคือประชาชนของประเทศจีน แต่ความเป็นชาวกองธงยังได้รับการสืบทอดมาถึงชาติพันธุ์แมนจูในยุคปัจจุบัน ย้อนกลับไปครับ 8 กองธงมีจุดกำเนิดมาจากกลุ่มล่าสัตว์ของชาวแมนจู เรียกว่าหนิวลู่ ในทุกๆ 10 คนครับจะมีผู้นำกลุ่ม 1 คนเรียกว่าหนิวลู่เอ๋อเจิน หนิวลู่หมายถึงลูกศรซึ่งมีที่มาจากธนู ในการล่าสัตว์ของชาวแมนจูครับจะใช้อาวุธธนูเป็นหลัก ถ้าใครนะครับรับชมรับฟังคลิปที่ชื่อตามหาที่มาแมนจูมองโก เป็นชนเผ่าเดียวกันหรือไม่ ท่านก็จะทราบว่าบรรพบุรุษของชาวแมนจูนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านการใช้ธนูเป็นอย่างมาก โดยการล่าสัตว์ของชาวแมนจูครับก็จะมีการใช้ธงเป็นสัญญาณ แล้วคุณหนูเอ๋อฮาชื่อ ก็สมองใสเอามาประยุกต์ใช้ในการทำสงครามสร้างแผ่นดิน การฟาดฟันข้าศึกน่าจะเหมือนการล่าสัตว์อย่างหนึ่ง ว่านลี่ปีที่ 12 คศ 1584 ขณะที่ฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงมุดหัวฝังตัวอยู่ในวัง ไม่ออกมาเผชิญโลกภายนอก คุณหนูเอ๋อฮาชื่อ เจ็บแค้นที่ทั้งพ่อและทั้งปู่ถูกฆ่าตาย จึงไปควานหาเสื้อเกราะประจำตระกูลเก่าๆ 13 ชุด เป็นต้นทุนถากถางสร้างประเทศ เมื่อมีคนในอาณัติเพิ่มมากขึ้น คุณหนูจึงจัดตั้งกองธงที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการล่าสัตว์ โดยใช้ธงสีดำเป็นสัญลักษณ์ประจำตัว คศ 1589 กองกำลังของคุณหนูเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีลดแค่กองธงเดียวไม่อาจบัญชาการได้อย่างทั่วถึงต่อไปจึงได้จัดตั้งกองทัพธงสีแดงขึ้นโดยคุณหนูนั่งเป็นผู้บัญชาการด้วยตนเองแล้วส่งมอบกองทัพธงสีดำซึ่งอยู่ใต้กองธงสีแดงอีกทีให้น้องชายเป็นผู้บัญชาการค.ศ. 1601 จำนวนกองกำลังมากขึ้น2กองธงเบียดเสียดกันมากคุณหนูจึงได้จัดตั้งเป็น4กองธงได้แก่ ธงสีเหลืองธงสีขาวธงสีแดงธงสีน้ำเงินส่วนธงสีดำหายไปไหนครับวิเคราะห์กันว่าที่เลิกใช้สีดำเพราะอาจมีปัญหาในการสื่อสารในตอนกลางคืนแล้วคุณหนูได้จัดระเบียบแต่ละกองธงจากหน่วยที่เล็กที่สุดคือหนิวลู่เทียบได้กับกองร้อยใน1หนิวลู่หนิวลู่เป็นภาษาแมนจูนะคะภาษาจีนคือโจหลิง5หนิวลู่เป็น1เจียหลาเทียบได้กับกองพันและ5เจียหลาเป็น1กองธงหรือกู้ซ่านบวกลบคูณหารแล้วอยู่ที่ 7,500 คนซึ่งตอนหลังจำนวนมีมากกว่านี้ว่าลี่ปีที่43ค.ศ. 1615ฮ่องเต้หมิงยังเมากินธูปเทียนแต่กองทัพของคุณหนูจำนวนทหารเพิ่มมากขึ้นเป็น 5-6 หมื่นคน4กองธงจึงดูคับแคบไปเสียแล้วคุณหนูให้เพิ่มอีก4กองธงประกอบด้วยธงสีเหลืองขอบแดงธงสีแดงขอบขาวธงสีขาวขอบแดงและธงสีน้ำเงินขอบแดงรวมทั้งหมด8ธงกองธงทั้ง8นอกจากจะมีหน้าที่การทหารแล้วยังมีภารกิจด้านสังคมอีกด้วยเป็นทหารยามมีสงครามและยามสงบก็เป็นพลเรือนค.ศ. 1624 คุณหนูได้พิชิตมองโกและได้รวบรวมชาวมองโกเข้าร่วมสังกัด8กองธงค.ศ. 1635 หวงไท่จี๋ผู้นำรุ่นที่2ได้จัดตั้งกองธงสัญชาติมองโกอย่างเป็นทางการเป็นอีก8กองธงส่วนด้านกองธงสัญชาติฮั่นนั้นเมื่อหวงไท่จี๋ขึ้นครองราชย์ก็มีนโยบายลดหย่อนผ่อนปลนกับชาวฮั่นแต่เดิมที่ถือว่าชาวฮั่นในกองธงเป็นทาสชั้นต่ำก็คัดเลือกชายหนุ่มชาวฮั่นฝีมือดีและที่สำคัญมีความจงรักภักดีเป็นเลิศแยกมาตั้งกองธงของชาวฮั่นเองต่างหาก เริ่มแรกเป็นธงเขียวและดำ2ธงในปีค.ศ.
1642 ก็ได้ตั้งเป็น 8 กองธงครบถ้วนเฉกเช่นแมนจูและมองโก ณ เวลานี้แมนจูฮั่นและมองโกได้จัดตั้งกองธงครบสมบูรณ์แล้วรวม 24 กองธง ก่อนราชวงศ์ชิงจะเข้ามาปกครองชาวฮั่นครับธงทั้ง 8 มีศักดิ์และสิทธิ์เสมอกัน โดยมีธง2สีคือสีเหลืองและสีเหลืองขอบแดงที่รับคำสั่งจากฮ่องเต้แมนจูโดยตรง อีก 6 ธงมอบให้กับลูกหลานออกคำสั่ง หลังจากราชวงศ์ชิงได้เข้ามานั่งแอนกึนปกครองแผ่นดินจีนที่ปักกิ่งแล้ว พอสิ้นบุญตัวเอ๋อกุ่นสุดหล่อของเราคศ 1650 ซุ่นจื้อฮ่องเต้มีอำนาจเต็มในการว่าราชการ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในอำนาจของฮ่องเต้และกองธง ซุ่นจื้อก็ได้ยึดกองธงสีขาวของพระบิดาผู้สำเร็จราชการตัวเอ๋อกุ่นมาไว้ในบัญชาการของฮ่องเต้ เกิดเป็น 3 ธงบน 5 ธงล่าง3 ธงบนคือฮ่องเต้เป็นเจ้าของมีศักดิ์และสีสูงกว่า ส่วนอีก 5 ธงล่างก็ให้ลูกหลานพระญาติพระวงศ์ชั้นสูงที่เก่งกาจอาจองค์เป็นเจ้าของธงคุมกำลัง องครักษ์ทหารรักษาพระองค์สำหรับโอรสสวรรค์ล้วนมาจาก3 ธงบน เรามาดูกันครับธงทั้ง 8 ผู้ใดเป็นเจ้าของบ้าง ทั้งนี้ผมจะบอกชื่อธงแต่ละผืนให้ท่านทราบไปด้วยเลยรวมถึงรายละเอียดอื่นที่น่าสนใจ 1. ธงสีเหลือง ชื่อธงเจิ้งหวง ก่อตั้งเมื่อคศ 1601 มีฮ่องเต้เป็นเจ้าของ มีจำนวน 92 หนิวลู่หรือ 92 กองร้อย มีทหาร 30,000 นาย จำนวนประชากรทั้งหมด 150,000 คน คนดังครับที่อยู่ธงสีเหลืองนี้ เช่น ซัวหนีและหน้าหลันชิงเต๋อ 2. ธงสีเหลืองขอบแดง ชื่อธงเซียงหวง ก่อตั้งเมื่อคศ 1615 มีฮ่องเต้เป็นเจ้าของธง ธงสีนี้ถือเป็นธงสูงสุดในธงทั้ง 3 ของฮ่องเต้ มีจำนวน 84 หนิวลู่หรือ 84 กองร้อย มีทหาร 26,000 คน จำนวนประชากร 130,000 คน คนดังที่อยู่ธงสีเหลืองขอบแดง เช่นอ่าวป้าย เซี่ยวเสียนฉุน ฮองเฮาในเฉียนหลงฮ่องเต้ และซูอันไทเฮา ซูอันไทเฮาผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ท่านสามารถไปฟังย้อนหลังกันได้ 3 ครับ ธงสีขาวหรือธงเจิ้งไป ก่อตั้งเมื่อคศ 1601 ฮ่องเต้คือเจ้าของธง มี 86 หนิวลู่หรือ 86 กองร้อย ทหาร 26,000 คน จำนวนประชากร 130,000 คน คนดังที่อยู่ในธงสีขาวเช่นหลงลู่ ต้วนฟาง วานหลง เฉาเสียฉิน นี่คือทั้ง3ธงที่ขึ้นตรงกับฮ่องเต้ ธงที่ 4 ครับ ธงสีแดง ชื่อธงเจิ้งหง ก่อตั้งเมื่อค.ศ. 1601 เจ้าของคือองค์ชายหลี่ชินหวัง และมีชุนเฉิงจุนหวังเป็นหลิงจู่ หลิงจู่ครับมีอำนาจรองลงมาจากเจ้าของธง ยกตัวอย่างเช่น องค์ชายผู้พี่เป็นเจ้าของธง องค์ชายผู้น้องเป็นหลิงจู่ เกิดวันดีคืนดี องค์ชายผู้พี่เป็นอะไรไป องค์ชายผู้น้องที่เป็นหลิงจู่ก็สามารถขึ้นเป็นเจ้าของธงได้ ธงสีแดงครับมี 74 หนิวลู่หรือ 74 กองร้อย มีจำนวนทหาร 23,000 คน มีจำนวนประชากร 115,000 คน คนดังที่อยู่ในสังกัดธงนี้เช่น เฮอเซิน กระสือแห่งราชวงศ์ชิงไปฟังประวัติเขาได้ผมทำคลิปไปแล้ว 5 ธงสีแดงขอบขาวชื่อธงเซียงหงก่อตั้งเมื่อค.ศ. 1615 เจ้าของธงคือองค์ชายเคอชินจุนหวัง และมีจวงชินหวังเป็นหลิงจู่ มี 86 หนิวลู่หรือ 86 กองร้อย ทหาร 26,000 คน และจำนวนประชากร 130,000 คน คนดังที่มาจากกองธงนี้เช่นสนมเจิ้นในกวางฉีฮ่องเต้ 6 ธงสีขาวมีขอบแดงชื่อธงเซียงไป ก่อตั้งเมื่อค.ศ. 1615 เจ้าของธงคือสู้ชินหวัง และมีเฉินชินหวังเป็นหลิงจู่ กองธงนี้มี 84 หนิวลู่หรือ 84 กองร้อย ทหาร 26,000 นาย และมีประชากร 130,000 คน 7 ธงสีน้ำเงินชื่อธงเจิ้งหลาน ก่อตั้งเมื่อค.ศ. 1601 เจ้าของธงคือหยูชินหวัง มีลุยชินหวัง และอี้ชินหวังเป็นหลิงจู่ มี 83 หนิวลู่ จำนวนทหาร 26,000 นาย จำนวนประชากร 130,000 คน 8 ธงสีน้ำเงินขอบแดงชื่อธงเซียงหลาน ก่อตั้งเมื่อค.ศ. 1615 เจ้าของธงคือเจิ้งชินหวัง โดยมีกงชินหวังและชิงชินหวังเป็นหลิงจู่ กองธงนี้มี 87 หนิวลู่ มีทหาร 27,000 คน และมีประชากร 135,000 คน คนดังที่มาจากกองธงนี้เช่น สู้ซุ่น ผู้สำเร็จราชการ1ใน8ที่เสียนเฟิงตั้งไว้ก่อนสวรรคตแต่ถูกซูสีจับตัดหัว หลังจากที่ราชวงศ์แมนจูเข้ามาปกครองพื้นที่ราบภาคกลางของจีนและตั้งปักกิ่งเป็นเมืองหลวงแล้วครับ แมนจูได้ขับไล่ชาวฮั่นทั้งหมดออกจากเมืองชั้นในและแบ่งเขตชั้นในของปักกิ่งออกเป็น 8 เขต ซึ่งแต่ละเขตมีธงทั้ง 8 ประจำการเพื่อปกป้องนครหลวง ธงทั้งหมดนี้เรียกว่าธงปักกิ่ง แบ่งออกเป็นปีกซ้ายและขวาซึ่งประจำการอยู่ในกรุงปักกิ่งชั้นในและนอกนครหลวง ปีกขวาประกอบด้วยธงสีเหลืองตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองหลวง ธงสีแดงและธงสีแดงขอบขาวตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของเมืองหลวง ธงสีน้ำเงินขอบแดงตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองหลวง ปีกซ้ายประกอบด้วยธงสีเหลืองขอบแดงตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหลวง ธงสีขาวและธงสีขาวขอบแดงตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองหลวง และธงสีน้ำเงินตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองหลวง พอถึงรัชกาลคังซีในตอนต้นรัชกาลพระราชวังฤดูร้อนถูกสร้างขึ้นในเขตชานเมืองทางตะวันตก ฮ่องเต้ชิงมักจะประทับที่พระราชวังฤดูร้อน 2-3 เดือนของทุกๆปี พระราชวังฤดูร้อนจึงกลายเป็นศูนย์บริหารประเทศอีกแห่งหนึ่งของฮ่องเต้ กินนอนออกว่าราชการ ทหารจากปักกิ่งจึงถูกส่งมาประจำการพื้นที่พระราชวังฤดูร้อน ยงเจิ้งปีที่2 คศ 1724 กองทหารรักษาการ 8 กองธงได้จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเพื่อรักษาความปลอดภัยของพระราชวังฤดูร้อน นอกจากการรักษาความปลอดภัยในเมืองหลวงแล้วครับ ยังมีกองทหารรักษาการที่ถูกส่งออกไปเพื่อประจำการในเขตปริมณฑลและเมืองสำคัญต่างๆทั่วประเทศ คศ 1722 รัชศกคังซีปีสุดท้าย มีกองทหารรักษาการรวม 11 แห่ง เช่น ซีอาน เจียงหนิง หางโจว กวางโจว จี้หลิน เฮยหลงเจียง เป็นต้น ในรัชกาลเฉียนหลงเพิ่มขึ้นอีก 2 แห่งรวมเป็น 13 แห่ง กองทหารรักษาการไม่ได้ประจำการอยู่แค่บริเวณชายแดนเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงพื้นที่บริเวณชายฝั่งด้วย ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในราชวงศ์อื่น ในส่วนตำแหน่งสายบัญชาการของกองธงทั้ง 8 นั้นประกอบด้วยดังนี้ครับ 1. ผู้บัญชาการกองธงสูงสุด 1 คน ภาษาจีนตู้ถง ภาษาแมนจูคือกู้ซ่านเอ๋อเจิน เป็นขุนนางชั้นหนึ่งระดับ 2 รับผิดชอบงานทะเบียนของกองธงการฝึกทหาร การสืบทอดตำแหน่งราชการ 2. รองผู้บัญชาการ 2 คน ภาษาจีน ฟู่ตู้ถง ภาษาแมนจู เมยเลอเอ๋อเจิน เป็นขุนนางขั้น 2 ระดับ 1 รับผิดชอบป้องกันพื้นที่สำคัญรักษาความสงบเรียบร้อยของทหารและพลเรือน งานยุติธรรมการลงโทษและซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ 3. ผู้บัญชาการกองทหารรักษาการภาษาจีนเฉียหลิงเป็นขุนนางขั้น 3 ระดับ 1 อยู่ใต้การบังคับบัญชาของรองผู้บัญชาการกองธงและอยู่เหนือผู้บัญชาการกองร้อยหนิวลู่รับผิดชอบงานทั้งหมดของกองทหารรักษาการทั้งงานด้านการทหารและการเมือง 4. ผู้บัญชาการกองทหารปักกิ่งภาษาจีนช่าหลิงภาษาแมนจูเจียหลาเป็นขุนนางขั้น 3 ระดับ 1 ธงแต่ละผืนครับจะมีเจียหลาอยู่ 5 คนโดยมีผู้บัญชาการกองร้อยหนิวลู่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจำนวนหนึ่งรับผิดชอบเรื่องเครื่องแต่งกายรวบรวมและตรวจสอบบัญชีรายชื่อเงินเดือนเจ้าหน้าที่และทหารเงินบำเหน็จบำนาญการจัดสอบตรวจสอบวงตระกูลฝึกอบรมงานรักษาการ 5. รองผู้บัญชาการกองทหารรักษาการภาษาจีนเฉิงโฉเว่ยเป็นขุนนางขั้น 3 ระดับ 1 อยู่ใต้การบังคับบัญชาของผู้บัญชาการกองทหารรักษาการหรือรองผู้บัญชาการกองธงรับผิดชอบป้องกันจังหวัดสำคัญกิจการทหารและการเมืองของกองพันรักษาการการซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ทางการทหารและเป็นตำรวจท้องถิ่น 6. ผู้บัญชาการกองร้อยภาษาจีนโจหลิงภาษาแมนจูหนิวลู่เป็นขุนนางขั้น 4 ระดับ 1 รับผิดชอบ 1 หนิวลู่คือ 300 คนดูแลงานทะเบียนบ้านทะเบียนทหารคดีความและอื่นๆในสมัยราชวงศ์ชิงครับราชการซุ่นจื้อมีทหารประมาณ 80,000 นายในรัชกาลเฉียนหลงมีทหารเพิ่มขึ้นรวมแล้วมากกว่า 100,000 นายพอถึงปลายราชวงศ์ชิงมีมากถึง 120,000 นายมีหนิวลู่หรือผู้บัญชาการกองร้อยมากถึง 817 คนทหารส่วนใหญ่เป็นทหารในกองธงแมนจูทหารเหล่านี้ยามมีศึกสงครามจะถูกส่งไปออกรบพอสงครามจบลงก็ถอนกำลังกลับเมืองหลวงเป็นกองกำลังพื้นฐานของราชวงศ์ชิงระบบ8กองธงครับได้รวมทั้งทหารและพลเรือนเข้าด้วยกันและครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตทั้งเศรษฐกิจและสังคมรวมไปถึงสถาบันครอบครัวในสมัยราชวงศ์ชิงมีข้อบังคับเกี่ยวกับการแต่งงานของคนในธงว่าไม่แยกแยะระหว่างฮั่นกับแมนจูแต่ให้ดูธงเป็นหลักการแต่งงานของชายชาวธงกับประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ชาวธงนั้นถือเป็นการกระทำความผิดฮ่องเต้ชิงหลายองค์เคยย้ำเรื่องนี้แต่ในทางปฏิบัติกลับมีการแต่งงานระหว่างชาวธงกับคนทั่วไปอยู่แล้วในรัชกาลกวางสุยปีที่ 27 ค.ศ.
1901 ราชสำนักชิงได้ยกเลิกข้อบังคับดังกล่าว โดยข้อบังคับที่ว่าครับยังลามไปถึงการแต่งงานระหว่างชาวฮั่นกับชาวแมนจู ที่บอกว่าชาวแมนจูกับชาวฮั่นห้ามแต่งงานกัน แต่ถ้าดูในข้อบังคับเริ่มแรกแล้วนั้นไม่ได้มีการห้ามการแต่งงานระหว่างฮั่นกับแมนจู เกี่ยวกับ8กองธงครับ ยงเจิ้งฮ่องเต้เคยกล่าวย้ำหลายครั้งว่า8กองธงคือรากฐานของราชวงศ์ชิง และเฉียนหลงฮ่องเต้เองก็เคยกล่าวเช่นกันว่า8กองธงคือรากฐานของประเทศ ระบบ8กองธงมีอยู่เป็นเวลา 296 ปีตั้งแต่ก่อตั้งอย่างเป็นทางการจนถึงการล่มสลายของราชวงศ์ชิง เป็นเสาหลักทางทหารที่สำคัญสำหรับการปกครองประเทศของราชวงศ์ชิง มีความสำคัญต่อการพัฒนาและการรวมประเทศเป็นปึกแผ่นหลายเชื้อชาติของจีน และปกป้องชายแดนจากการรุกรานจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบทบาทที่ฝังรากลึกต่อพัฒนาการของสังคมแมนจู ด้วยวิวัฒนาการของประวัติศาสตร์ ความล้าหลังของระบบ8กองธงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของราชวงศ์ชิง ระบบ8กองธงมีความเกี่ยวข้องอย่างแยกไม่ออกกับชะตากรรมของราชวงศ์ชิง และอยู่ในห้วงเวลาประวัติศาสตร์ทั้งหมดตั้งแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ความเสื่อมโทรมและจากความตกต่ำถึงสิ้นสลาย สำหรับเรื่องกองธงนี้ครับ ต้าจีนจะลงเป็นบทความให้ด้วยในเพจ Facebook ต้าจีนและบล็อกดิต้าจีน เพื่อจะได้ใส่อักษรจีนกำกับไว้ด้วยนะครับ ให้ท่านที่สนใจหรือต้องการศึกษาได้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง หวังว่าท่านจะเพลิดเพลินกับสาระประวัติศาสตร์จีนจากต้าจีน กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน มั่งคั่งทั้งการเงินความรักสุขภาพนะครับ ขอบพระคุณครับ